การขับเคลื่อนการเปลี่ยนผ่านสู่รัฐบาลดิจิทัล ความสำคัญของการดำเนินภารกิจของภาครัฐในความเป็นรัฐบาลดิจิทัล โดยทั่วไปเราอาจจะมองว่าถ้าเราไม่เป็นรัฐบาลดิจิทัล เราอาจจะไม่ทันประเทศอื่น แต่ในบทนี้อยากขยายความมากกว่าการที่เราทันประเทศอื่น ในบริบทแบบลึกกว่าเดิม คือ หนึ่ง ต้นทุน คือเรื่องของเงินในภาษีที่เก็บถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการดำเนินภาครัฐให้เป็นดิจิทัล จะต้องช่วยในการบริหารต้นทุน การจัดการต้นทุนให้ต่ำลง ที่ทำให้รัฐบาลจะทำแบบเดิม ต้นทุนมันขยาย มันเป็นไปไม่ได้ และความต้องการของประชาชนก็มากขึ้น
ข้อที่สองนะคะ ประสิทธิภาพของภาครัฐ การขับเคลื่อนด้วยรัฐบาลดิจิทัล สิ่งที่ดิจิทัลจะช่วยได้คือ ช่วยในการเชื่อมโยงเป็นลักษณะของไม่ต้องเสียเวลา ในการเคลื่อนย้ายเอกสารหรือข้อมูล เราสามารถส่งรูปแบบของดิจิทัลทำให้เพิ่มประสิทธิภาพ ลดขั้นตอนการทำงานไปได้หลายอย่างจากเดิมค่ะ ปัจจุบันนะคะ จะใช้สิ่งที่เป็นดิจิทัลตรงนั้น เข้ามาช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพ และเป็นความสำคัญคือ ทักษะ เพราะว่าจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เรามีทักษะที่ตรงกับสมัย เป็นเรื่องของกรอบสิ่งแวดล้อม กรอบสังคมที่เกิดขึ้น ต้องมีทักษะที่ตรงกับยุคปัจจุบันให้ได้มากที่สุด ปัจจุบันทั่วทุกประเทศเริ่มหันมาทำดิจิทัล เพื่อทำให้เกิดศักยภาพ ความสามารถในการแข่งขัน และศักยภาพในเรื่องของการสร้างความมั่นคงในชีวิตค่ะ ทักษะตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่สำคัญ ที่ทำให้รัฐบาลต้องมาดูทักษะเชิงดิจิทัลมากขึ้น เรียกว่ามีความสำคัญและความจำเป็นหลายอย่างที่นำมาใช้ค่ะ
การนำเทคโนโลยีดิจิทัลที่จำเป็นมาใช้ในการดำเนินภารกิจของภาครัฐ แนวทางในการดำเนินภารกิจของภาครัฐ การนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้แบบไม่พร่ำเพรื่อแต่ตรงเป้าหมาย ในส่วนของการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการขับเคลื่อนภาครัฐจะต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยีที่เราเห็นกันในปัจจุบันมีจำนวนมาก ซึ่งมันก็อาจจะเยอะเกินไป ดังนั้นส่วนที่เป็นหลักในการนำเทคโนโลยีมาใช้ เป็นเทคโนโลยีที่เป็นโครงสร้างพื้นฐาน ปัจจุบันคงหลีกเลี่ยงไม่ได้
เทคโนโลยีที่เรียกว่า คลาวด์คอมพิวติ้ง หรือ ไอ โอ ที ระบบข้อมูลในอดีต ข้อมูลที่เราเก็บโดยมากก็จะเป็นข้อมูลที่ถูกนิยามไว้ว่าขอบเขตหรือโครงสร้างข้อมูลนั้น เราจะเก็บอะไร ทำหน้าที่อะไร แต่ปัจจุบันข้อมูลมันเกิดขึ้นจำนวนมาก และเกิดขึ้นมาหลายทิศทาง ดังนั้น รูปแบบการจัดเก็บข้อมูลจะมีโครงสร้าง อาจเป็นข้อมูลที่ไม่ต้องมีโครงสร้างก็ได้ ข้อมูลที่มีโครงสร้าง เช่น ในส่วนของใช้ระบบฐานข้อมูล ข้อมูลที่ไม่มีออปชัน เช่น รูปภาพ รูปถ่าย วิดีโอ ที่เก็บอยู่ในระบบข้อมูล สามารถวิเคราะห์ได้ โครงสร้างพื้นฐานที่เป็นดิจิทัลแบบใหม่ แบบเดิมคือ Data Center ที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนมาก แต่ในปัจจุบันจะกระจายออกไปในลักษณะ ไอ โอ ที ที่ท้องถนนรวมถึงคนเราทุกวันนี้ที่มีเซ็นเซอร์ที่ดูมอนิเตอร์ ส่วนที่สองคือ ระบบข้อมูลทั้งที่มีโครงสร้างทั้งที่ไม่มีโครงสร้าง และเป็นรูปภาพ เสียง ส่วนที่สามคือ ส่วนของแอปพลิเคชัน หรือ ทัชพอยต์ ทั้งหมดคือแนวคิดของการดำเนินภารกิจภาครัฐเป็นการเตรียมความพร้อมสู่ความเป็นรัฐบาลดิจิทัล การเชื่อมโยงสู่กลยุทธ์ขององค์กร